แค่ สาม เดือนก็พูดภาษาอังกฤษได้ ไม่ต้องไปเรียนต่างประเทศ ไม่ต้องไปเรียนพิเศษ ไม่ต้องมีเพื่อนฝรั่ง ฝึกได้ด้วยตัวเอง ผมฝึกยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงประสบการณ์แล้วก็แชร์เทคนิคการฝึกภาษาอังกฤษของผมนะฮะ ก็มีหลายคนเนี่ยขอมาเยอะมากอยากให้ผมเนี่ยแชร์วิธีการฝึกภาษาอังกฤษว่าผมฝึกภาษายังไงนะครับ ผมจะขอย้อนกลับไปนะฮะถึงจุดเริ่มต้นการฝึกภาษาของผมเลย ก็คือผมเนี่ยเคยทำงานโรงแรมมาก่อนนะฮะ แต่ในตอนที่ผมทำงานโรงแรมแรกๆเนี่ยบอกเลยว่าภาษาอังกฤษผมเนี่ยไม่ได้ดีเลยนะฮะในตอนนั้นนะฮะ และผมเริ่มที่จะฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองยังไง อย่างแรกที่ผมทำในตอนนั้นเลยนะ ก็คือการจำคำศัพท์และก็จดนะฮะ เดี๋ยวนี้เนี่ยจะบอกว่าพวกเทคโนโลยีเนี่ยมีเยอะมากๆให้ได้เรียนรู้นะฮะ อะไรที่เราอยากรู้อะไรที่ยังไม่รู้ ผมก็จดเอาไว้ในสมุดนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าการที่เราได้จดเนี่ยนะมันสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถจำได้ลึกซึ้งกว่าการที่เรามานั่งท่องจำมากกว่านะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ และสิ่งสำคัญอย่างแรกที่ต้องทำนะก็คือการจำนะครับ สิ่งรอบๆตัวเรานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าประโยคการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เอาไว้ที่มันจำเป็นก่อนนะฮะ ไอ้ของใกล้ตัวเนี่ยไม่ต้องไปฝึกมันนะครับ เพราะผมว่าในแต่ละวันเนี่ยคงไม่มีใครที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับดาวอังคารดวงอาทิตย์หรอกใช่ไหมฮะ ฉะนั้นการเริ่มต้นเนี่ยก็คือเริ่มจากอะไรที่มันง่าย ๆก่อนนะครับ ต่อไปนะฮะเมื่อเรารู้คำศัพท์แล้วเนี่ยสิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือว่าเราต้องรู้ว่าคำศัพท์คำนั้นเนี่ยจะเอาไปใช้ได้ยังไงนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมมักจะจำคำศัพท์โดยการจำทั้งประโยคนะฮะ เพราะสิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือเราได้รู้ความหมายของคำคำนั้น และเราได้รู้อีกด้วยว่าไอ้คำคำนั้นเนี่ยมันเอาไปใช้ได้ยังไงนะครับ ผมเห็นหลายคนมากเลยที่จำคำศัพท์ รู้ศัพท์เยอะแต่ว่าเอาไปใช้จริงไม่ได้ เพราะว่าคุณไม่รู้ถึงโครงสร้างของประโยคว่ามันจะต้องพูดยังไงคำไหนก่อนคำไหนหลัง นี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่าการจำศัพท์ทั้งประโยคเนี่ยดีกว่า แต่ถามว่าถ้าจะจำศัพท์แบบนี้ได้ไหมก็ได้แหละครับ ถ้าคุณเป็นคนที่รู้จักการแต่งประโยค รู้จักโครงสร้างของประโยคเพราะถ้าคุณไม่รู้เนี่ยเวลาคุณไปแต่งประโยคนะครับคุณก็จะสลับคำมั่วซั่วไปหมดนะฮะฉะนั้นวิธีง่าย ๆ ก็คือการฟังให้เยอะนะครับ ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็เอาไปใช้ตามนะครับ ผมจะพูดอย่างนี้นะให้ทุกคนเนี่ยนึกถึงเด็กทารกนะครับ บอกเลยว่าพ่อแม่เนี่ยจะรักลูกมากที่สุดก็ตอนที่เป็นเด็กทารกนะครับทุกคนเพราะว่าพูดอะไรไปเนี่ยเขาไม่เถียงเลยอะฮะพอโตมานี่เถียงช็อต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 นะฮะนั่นแหละการฝึกทักษะผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกเหมือนกับตัวเองเนี่ยเป็นเด็กทารกนะฮะสิ่งที่เด็กทำได้เนี่ยก็คือการฟังแล้วก็การมองเห็นนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันถ้าเกิดว่าแม่จะคุยกับลูกเนี่ยสมมติแม่มีช้างสมมติอันนี้คือช้างนะแม่หยิบช้างขึ้นมา และแม่พูดกับลูกว่า this is elephant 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 พูดกรอกหูลูกซ้ำๆ elephant elephant นะฮะ เด็กมันก็เห็นภาพไง อ๋อ รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยมันคือ elephant เขาก็จะทำการ remember ไปแบบอัตโนมัติว่าไอ้รูปพรรณสังขารแบบเนี้ยมันคือ elephant เหมือนกันฮะ ถ้าคุณอยากจะฝึกภาษาอังกฤษแบบให้พูดเป็นไวๆเนี่ย ก็ลองใช้ทักษะนี้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจำศัพท์หรือว่าการจำประโยคนะฮะ จำภาพของมันไปพร้อมกับชื่อ หรือว่าจำการกระทำของมันไปพร้อมกับประโยคที่ทำที่เป็นภาษาอังกฤษพอคุณเห็นภาพมันปุ๊บ คุณก็นึกไปถึงชื่อภาษาอังกฤษเลย ไม่ต้องเอาไปแปลเป็นไทยก่อนนะฮะ เพราะโดยปกติแล้วสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะทำเนี่ยก็คือการที่ไอ้คุณเห็นรูปภาพลักษณะแบบเนี้ยแล้วคุณก็ไปนึกถึงเป็นภาษาไทยก่อน แล้วคุณก็แปลมันไปอีกทีเป็นภาษาอังกฤษ สิ่งที่คุณได้จากการทำแบบนี้ก็คือคุณเห็นรูปอันนี้ปุ๊บ คุณแปลไปเป็นไทยว่ามันคือช้าง แล้วก็แปลจากช้างอีกทีเป็น elephant สิ่งนี้ก็คือปัญหานะครับว่าทำไมเวลาคุณพูดภาษาอังกฤษเนี่ยคุณต้องนึกเป็นภาษาไทยก่อน ก่อนที่จะแปลออกเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พูดออกไป ฉะนั้นลองเปลี่ยนวิธีดูครับ เวลาคุณเห็นสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยให้นึกชื่อของมันเป็นภาษาอังกฤษทันที ให้จำชื่อของมันเป็นภาษาอังกฤษทันที อันนี้เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาสำหรับคนที่แบบเวลาพูดภาษาอังกฤษแล้วต้องนึกเป็นภาษาไทยก่อน ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นทำยังไง แต่ว่าผมเนี่ยทำอย่างนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมส่วนพวกสื่อออนไลน์หรือว่าแหล่งเรียนรู้คำศัพท์เนี่ยผมว่าผมคงจะไม่ต้องบอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีทั้งแบบ Facebook YouTube พวกวิดีโอภาษาอังกฤษที่มีซับภาษาอังกฤษแล้วก็ไทยเยอะแยะมาก หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับบนมือถือ Android หรือว่า iPhone แล้วก็ลองไปติดตามพวกอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษเนี่ยแบบฟรีๆก็ทำไว้เยอะมากนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำในตอนนั้นนะก็คือการฝึกพูดเป็นสองภาษา เวลาคุณจะทำอะไร เวลาผมจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยผมจะคิดเป็นสองภาษาหมดเลย สิ่งที่ผมได้เนี่ยก็คือผมจะรู้การใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ผมทำทุกอย่างในแต่ละวันเนี่ยผมจะรู้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย อันไหนที่ไม่รู้อันไหนที่ไม่คุ้นเคยเราก็จดเอาไว้ แล้วก็ท่องจำนะครับ พอมาวันหลังเนี่ยเราทำมันบ่อยๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆ ก็ลองเปลี่ยนจากพูดภาษาไทยเนี่ยไปพูดภาษาอังกฤษดูนะครับทีนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยรู้ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดนะฮะต่อไปก็พูดถึงเรื่องสำเนียงนะฮะเรื่องสำเนียงเนี่ยผมบอกเลยว่าได้จากการฟังล้วนๆเลยฟังแล้วก็พูดตามนะฮะพยายามพูดให้เหมือนเจ้าของภาษามากที่สุดที่คุณจะทำได้นะฮะสำเนียงก็มีหลายๆสำเนียงด้วยกันสำเนียงเนี่ยก็มีหลายสำเนียงด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นอเมริกัน British หรือว่าอินเดียนะฮะคุณก็ไปเลือกฟังสำเนียงที่คุณอยากจะพูดนะครับอยากพูดสำเนียงอเมริกันก็ไปฟังสื่อของอเมริกัน อยากพูดสำเนียง British ก็ไปฟังสื่อของ British แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับสิ่งอื่นใดที่สำคัญกว่าสำเนียงเนี่ยก็คือการออกเสียงให้ถูกต้องนะฮะแม้ว่าคุณจะพูดแบบสำเนียงดีแค่ไหน ถ้าคุณออกเสียงไม่ถูกเนี่ยฝรั่งเขาก็งงเขาก็ไม่เข้าใจนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะฮะไม่ต้องกลัวที่จะพูดภาษาอังกฤษนะฮะบางคนเนี่ยเจอชาวต่างชาติตื่นเต้นนะฮะทำตัวไม่ถูกคำศัพท์ที่มีมาในหัวแบบก็ลืมหมด ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะฮะ บอกเลยว่าสิ่งสำคัญในการสื่อสารก็คือ การที่เราพูดคุยกันรู้เรื่อง พูดคุยกันเข้าใจนะฮะ คุณไม่จำเป็นต้องพูดเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกคำนะฮะ เพราะคุณไม่ใช่เจ้าของภาษาจะไปกลัวอะไรนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ของเรานะครับทุกคน บางทีคุณไม่ต้องพูดแบบเต็มประโยค สี่ ห้า หก เจ็ดคำ แต่คุณแค่พูดแค่คำเดียวเนี่ย ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจได้แล้วถึงความหมายที่คุณจะสื่อนะฮะฝากไว้ให้คิดนะผมใช้ใช้ไปเลยฮะแค่เราเข้าใจกันแค่นั้นแหละครับจบเดี๋ยวพอคุณพูดไปพูดไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือประสบการณ์ และก็พัฒนาการมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้น และพูดได้คล่องขึ้นนั่นเองนะฮะและถ้าคุณไม่มีเพื่อนต่างชาติเนี่ยนะสิ่งหนึ่งเลยที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือการคุยกับ Siri หรือว่า Google บนมือถือของคุณนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะของผมเนี่ยใช้ Android นะฮะเดี๋ยวผมลองคุยกับ Google ดูนะทุกคน How are you?
I'm okay. I hope you and your loved ones are safe and healthy. How can I help today?
เนี่ยเห็นไหม Google ตอบมาซะยาวเลย Google บอกว่า I'm okay I hope you and your loved ones are safe and healthy ฉันว่าคุณและคนที่คุณรักเนี่ยจะปลอดภัยและก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ How can I help you today? ฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างวันนี้ เนี่ยง่ายๆนะฮะ สิ่งที่คุณจะได้จาก Google นะครับก็คือสำเนียงและก็ประโยคนะครับ คุณก็สามารถเอาประโยคที่ Siri ตอบหรือว่า Google ตอบเนี่ยเอาไปใช้ได้นะฮะเวลาคนอื่นถามคุณได้เช่นกันนะฮะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับทุกคน และบางคนถามนะครับว่าทำยังไงถึงจะพูดภาษาอังกฤษได้คล่องนะฮะ อันนี้เนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ทักษะและก็ประสบการณ์การใช้ภาษาอังกฤษมากกว่านะครับ ถ้าคุณแบบพูดเป็นประจำทำมันบ่อยๆนะฮะ ภาษาของคุณเนี่ยก็จะเริ่มพูดได้คล่องขึ้นคล่องขึ้นนะฮะ มันก็เหมือนกับการทำงานนะครับทุกคนถ้าคุณเป็นคนที่ว่าแบบทำงานมานานแล้วนะฮะ สิ่งนี้หรือด้านนี้หรือว่าด้านไหนๆนะครับ คุณก็จะมีประสบการณ์ในด้านนั้นๆ คุณก็จะทำงานได้แบบคล่องว่องไวแล้วก็รวดเร็วนะฮะ อย่างแรกๆอ่ะตอนฝึกแรกๆผมก็บอกเลยว่าผมเนี่ยพูดแบบลิ้นพันบ่อยมากเลย ลิ้นพันลิ้นแข็งแบบพูดยาก อันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับทุกคน เพราะว่าปากและลิ้นของเราเนี่ยมันไม่คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษนั่นเองนะฮะสำหรับคนที่ฝึกและก็พูดในช่วงแรกๆนะฮะก็การทำบ่อยๆ พูดบ่อยๆ ช่วยได้ครับผมโอเคนะครับสำหรับทริคและก็การฝึกภาษาอังกฤษของผมก็มีประมาณนี้แหละครับเท่าที่ผมนึกได้นะฮะจริงๆผมว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าผมนึกไม่ออกแล้วนะฮะถือว่ามาแชร์เป็นความรู้แล้วก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็แอปต่างๆที่ผมใช้นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับผมทุกคนก็ลองไปดาวน์โหลดกันใช้ดูได้นะครับและถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบสอนภาษาอังกฤษออกมาบ่อยๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับหรือถ้าหากใครมีเทคนิคการฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มเติมที่จะแชร์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you next time guys. Peace.